อันนี้โอ้ยเข้าป่าพี่น้องเอ้ย อันนี้จะให้ดูอะไรนี่อู้หางมดแดง
โอ้ยบางนึงก็บ่ได้ให้ทายเนาะ
โอ้โหอันนี้
นี่ใช่ไหมพ่อ นี่จะบอก
มีเห็ดนะพี่น้องเอ้ยนี่นี่
เออคันคันมันมีดอกหนึงก็ยัง
เห็ด
ยามาใส่
อุ่นมามันต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเห็ดอันนั้นเห็ดขอน
ไอ้มันเป็นเด็กหัวเด็กคอน
บด
เห็ดขอนมันออกในงาใหม่งาขย่อม
เขียนน้ำเขียนน้ำเขียนนี่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามัน
ใช่ใช่อืม
เขียนด้วยใช่ไหมพ่อ
ตัวนี้ก็มายางปลาพี่น้องเอ้ย
เขียนด้วยเหรอพี่พ่อ
อันนี้ตอนนี้กำลังมาเดินป่ามันจะมีหางมดแดงโอต้นไอเต้นอยู่เนี่ย
อืม
วาย
ต้องเขียนด้วยเหรอลุง
แล้ว
มาแย่อะไรนี่
มันถึงมี
แล้วเขาแย่ดูว่ามันมีไข่ไหม
แย่เบิ่งว่ามีไข่บ่บ่
ว่ามันมีนั่นนั่นข้างบนอีก
โอ้โห
โอ้มดแดงมันมีไข่นี่
นี่ ที่เราไปหามาเหยียบ
โอ้โห
เอากระตามานี่
มีคุด้วยนะ
ไปหยิบ เดี๋ยวจะเอากระตาแย่
นี่ท้องเรา
ก็ต้องกลับออกมา
นี่ห้างนี่โอ้ยมีไข่มดแดงพี่น้องเลย
เอาแต่สองห้างก็พอกินน่ะ
แม่แม่
อืม
โอ้ยแย่แล้ว
ทำมายางปลา หนีเจ้าหนีหนีหยังไปพอได้วิทย์ไป
บ่คือเบิ่งเขาบ่
โอ้มาจอบเบิ่งหวยก่อนบัดนี้
มันน้ำขึ้นหลายเถอะสมพงษ์
เอ้า หวยคือน้ำไหล นานี้น้ำเต็มซ้ำนี่บ่หวยนี่ ช่วงมาหาเห็ดยังบ่มีน้ำซ้ำนี่ วายน้ำไหลแท้ โอ้
โอ้ดิ้นมา
เป็นหวยพี่น้องเอ้ย หวยห้องบอ
นี่มาทะเลเลยพ่อมา
นี่ ฮะ
พ่อมาแล้ว
ไปไหน
แม่ก็แล้ว
ไปไหนเรา พ่อยังดูห้วยก่อนว่ามีจระเข้ไหม
ไม่มีหรอกห้วย
ปลาซ่านห้วย นี่ พาลูกพาเต่ามายางปลาก่อน โอ้นี่เครือ เครือนั่น เครืออันทักรอบ มาดูดปลาก่อน
เขียนไข่ก่อน
หนาแรงดูดปลากับ ดีอยู่บ่มียุงพี่น้องเอ้ย ช่วงหนาฝนน่ะยุงหลาย โอ้ไก่ปลาเขียดจริงไหนดี ว่า ในตัวมัน นี่ไงนี่เจ้าของเสียง นี่
พอถ่ายย้อนแสงไหมนะ
นี่ นี่เจ้าของเสียงมันอยู่ตรงนี้นะพี่น้องเลย นี่
เจอแล้ว
นี่
นั่นไง
นี่เจ้าของเสียง ตัวน้อยๆเสียงดี นี่ อ่าตัวนี้แหละเจ้าของเสียงแมงจักจัน แมงจักจันเอ้ย
เพราะ ดอกอะไรนะ
ดอกขะย่อม
ให้ดมดู
มีดอกมีดอกลูกหัวใจด้วย
ตัวนี้ดอกขะย่อม ดอกขะยอม เขาป่า โอ้ไม่มีพี่น้องเลย เอาแง่ไปแล้ว
เข้ามาอยู่ตัวไหนอะ
นั่นมันเขาแย่รังใหญ่ละ รังใหญ่เขาแย่ละเหลือแต่รังเล็กๆรังเล็กนี่เป็นแม่มันไม่มีลูกเลย ไม่มีเป็นอย่างแย่ละ เขาแย่ไปแล้ว เป็นเมื่อไหร่ดอก ไว้ โอ้ย เป็นบกยางยามเท่า เอาจนใหญ่
เป็นกระต้อน
เออไปไม่ได้เลย พกค้าบ่ได้ ไม่ได้กินแท้ๆเรา
อีหลีเขาต้ากันแบบ
มันจะอร่อยไหมอยากรู้รสชาติ
อร่อย เราต้องซีมดู โดนปะ
โลน
ร้อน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 
โดน โดนเดียว
น้องแพรเอามาเอามานี่ก่อน
เล็ก
มาดูหน่อยนี่ บักยาง
ๆกินหน่อย กินเปลือกมันเหรอ
เอ๊ะ อืม
แกะเปลือกก่อนเหรอ
นี่นะคะ อย่าเพิ่งให้พ่อพากินพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยตรงต้นนั้นก็มีนะ
กินบ่ได้เลย เป็นยากแฮะเป็นตัวใหม่บ่เป็นแบบนี้ ดึงตัวเองดึงบ่ขึ้น เราดีตัวเองไม่ขึ้น
อันนี้บักยางใหญ่
กินเลยนะ
หนูต้องแกะแกะมันก่อนดู
เกี่ยววะ
อืม
มัน
ซ้ำ เขาเรียกว่าบักยาง
หมักย่าง
บักยางเนี่ยหนูรีวิวอันหน่อยสุกๆหน่อยสิ
ย่างปลา
มีสุกด้วยครับ
ย่างเชือก
เนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละ นี่ ไปดูใกล้ๆหน่อยนะคะ สวยมาก โอ้ยมดกัด
เดี๋ยวลูกใจสุนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพาลูกชัดๆเดี๋ยวพาลูกว่าลูกยังไง มันจะเป็นสีส้มๆนะคะตอนเราแกะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่กันไปที่แม่ที่แม่ ปาดให้ดูนะ เดี๋ยวแม่ปาดให้ดู เดี๋ยว แม่ปาดดูหน่อย ฮะ จะเป็นแบบนี้นะ
พี่เพลชิมให้ดูหน่อย
กินคำโตๆเลย
อืม เอาโซ่
เอาคำใหญ่ๆ
ฮะ
อืมเอากิตติล่ะกิตติล่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะแซ่บปะแซ่บอีหลี กัดแขวอืม
ไปต้องปาดมาแล้วก็ถ่ายรูปไว้
อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไง
ไปต้องปาดมา
เปรี้ยว
เปรี้ยว